ตระกูลนะคะอุปนายกสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทยมารอต้อนรับด้วยนะคะ รวมถึง มีนักกีฬาเทควันโดอดีตทีมชาติด้วยนะคะที่เดินทางมาต้อนรับทั้งน้องสองบุตรีเผือดผ่องวิวเยาวภาบุรพลชัยนะคะเป็นเอกการะเกดด้วยนะคะ คำสัมภาษณ์ของโค้ชเชยองซอกค่ะ เป็นคำสัมภาษณ์แรกหลังจากที่เดินทางมาถึงเมืองไทยนะคะนี่เป็นการต้อนรับอีกครั้ง ในการกลับมาถึงเมืองไทยของโค้ชเชที่เรียกว่าอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนที่โค้ชเชจะเดินทางมาถึงประเทศไทยนะคะได้มีการให้สัมภาษณ์คร่าวๆกับผู้สื่อข่าวเอาไว้นะคะโดยบอกว่าก่อนหน้านี้ได้มีการฟังสัมภาษณ์ของน้องก้อยไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งน้องก้อยก็ คำสัมภาษณ์ของน้องก้อยค่ะ บอกว่าเป็นคำสัมภาษณ์ที่มีทั้งจริงและไม่จริงแต่ส่วนตัวของโค้ชเชแล้วก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะเพราะว่ารายละเอียดทั้งหมดโค้ชเชอยากจะไปให้สอบสวนปากคำที่ทางสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทยได้มีการตั้งคณะกรรมการเอาไว้นะคะกำหนดการคร่าวๆตอนนี้ที่มีการนัดหมายกับโค้ชเชนะคะไม่วันอังคารก็วันพุธโค้ชเชจะต้องเดินทางไปให้ปากคำไปสอบสวนเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะก่อนที่จะนำทีมนักกีฬาฝึกซ้อมในการแข่งขันยูสโอลิมปิก
โอเคครับ โค้ชเชมีอะไรอยากขอบคุณไหมครับมีอะไรอยากขอบคุณ
เกมรวมถึงเอเชียนเกมเช่นเดิมนะคะ
คนไทยบ้างครับ
ค่ะตอนนี้นะคะนายกสมาคมเองก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะบอกว่าแม้ว่าน้องก้อยจะมีปัญหากับทางสมาคมเทควันโดรวมถึงโค้ชเชเองแล้วก็ประกาศเลิกเล่นไปแล้วแต่ว่าทางนายกสมาคมบอกว่าอยากจะเปิดโอกาสให้กับน้องก้อยได้มารับใช้ทีมชาติต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของโค้ชเชกันสดๆเลยนะคะว่าโค้ชเชให้สัมภาษณ์อะไรกับผู้สื่อข่าวค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
คงจะไม่ได้ยินอะไรมากค่ะเพราะว่า โค้ชเชก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่นในการที่ผู้สื่อข่าวให้สัมภาษณ์พอสมควรนะคะโค้ชเชถือว่าเป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จช่วยกับทีมชาติไทยมาอย่างยาวนานนะคะอยู่เมืองไทยมาทั้งหมด 12 ปีด้วยกันเริ่มมีชื่อเสียงกับการโค้ชของเยาวภาบุรพลชัยนะคะทำให้เธอได้เหรียญทองแดงโอลิมปิกที่เอเธนค่ะต่อจากนั้นนะคะผลงานของโค้ชเชก็ทำให้น้องสองบุตรีเผือดผ่องได้เหรียญเงินโอลิมปิกที่ประเทศจีนนะคะขณะที่ชลิตาผ่องศรีและก็ชัชวาลขาวละออเป็น2นักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยนะคะที่ประสบความสำเร็จอีกเช่นกันในการแข่งขันเอเชียนเกมที่กวางโจวเพราะว่าเป็นเหรียญทองประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยในการแข่งขันเอเชียนเกมส์นะคะแต่ว่าในสิ่งที่โค้ชเช เป็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ทำให้โคเรียโอเพ่นล่าสุดค่ะโค้ชเชเองก็เพิ่งทำได้2เหรียญทองกับ4เหรียญทองแดงนะคะในการแข่งขันโคเรียโอเพ่นครั้งล่าสุดที่มีปัญหาอยู่ในขณะนี้นะคะอย่างไรก็ตามทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะนี่คือบรรยากาศการต้อนรับโค้ชเชยองซอก ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยสนามบินสุวรรณภูมินะคะหลายคนใจจดใจจ่อรอโค้ชเชและก็สมใจแล้วนะคะโค้ชเชยองซอกจะกลับมาช่วยทีมชาติไทยในการที่จะแข่งขันในรายการสำคัญสำคัญต่อไปนะคะ เป้าหมายหลักของโค้ชเชในการทำทีมชาติไทยตอนนี้ก็คือจะต้องได้เหรียญทองโอลิมปิกให้ได้นะคะเพราะว่าอีก2ปีการแข่งขันโอลิมปิกจะเกิดขึ้นที่ประเทศบราซิลนะคะนี่คือบรรยากาศที่โค้ชเชกำลังจะเดินออกไปเพื่อที่จะกลับไปพักผ่อนที่บ้านพักนะคะแต่ว่ากองทัพสื่อมวลชนบรรดาแฟนคลับก็ยังจะติดตามโค้ชเชไปให้ถึงที่สุดนะคะหลังจากที่รอคอยมานานหลายชั่วโมงด้วยกันนะคะโค้ชเชไม่ได้เดินทางกลับมาคนเดียวนะคะเดินทางกลับมาพร้อมกับลูกชายนะคะ แล้วก็รวมถึงภรรยาด้วยนะคะซึ่งทั้งลูกชายและก็ภรรยา ในช่วงที่มีปัญหากับน้องก้อยมีข่าวครึกโครมทั้งสองคนเดินทางออกไปจากเมืองไทยนะคะเพราะว่าภรรยาของโค้ชเชเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้กลัวค่ะตื่นตระหนกง่ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ จึงไป หาโค้ชเชที่เกาหลีใต้นะคะและนี่คือจะเห็นภาพนะคะเพราะว่ามีเยาวภาบุรพลชัยค่ะมารอต้อนรับโค้ชเชด้วยเยาวภาเองไม่ได้มาคนเดียวนะคะเพราะว่าเธอตั้งท้องด้วยนะคะก็ใกล้กำหนดที่จะคลอดแล้วแต่ว่าด้วยใจที่รักโค้ชเชเพราะว่าโค้ชเชเป็นคนปลุกปั้นเธอจนประสบความสำเร็จและก็จนมีวันนี้นะคะและโค้ชเชเองตอนนี้ก็มีรถตู้มารับแล้วก็เตรียมที่จะกลับไปพักผ่อนนะคะคงจะชื่นใจกับการมาต้อนรับของบรรดาแฟนๆที่ให้กำลังใจโค้ชเชอย่างล้นหลามนะคะ บรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะ หลังจากนี้ไปโค้ชเชเองก็ต้องเตรียมที่จะ ช่วยนักกีฬาฝึกซ้อมอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้นักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะสับสนกับข่าวที่เกิดขึ้นรวมถึงขวัญกำลังใจนักกีฬาบางส่วนนะคะก็เสียไปด้วยนะคะ ทำให้ต้องเรียกขวัญกำลังใจกันกลับมาพอสมควรก่อนที่จะต้องสู้ศึกใหญ่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะเทควันโดเป็นกีฬาความหวังทั้งในระดับโอลิมปิก Youth Olympic Asian Games นะคะเป็นความหวังของทัพนักกีฬาไทย นี่มีแฟนคลับของโค้ชเชนะคะ มาร้องเพลงเชียร์โค้ชเชให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามนะคะแฟนคลับรอมาตั้งแต่ประมาณ สองทุ่มครึ่ง ค่ะแล้วก็มีการนำรูปโค้ชเช นำดอกไม้แล้วก็มาให้กำลังใจโค้ชเชนะคะ คงจะเป็นสิ่งที่โค้ชเชเชื่อว่าปลาบปลื้มแน่นอนนะคะในการที่ เดินทางมาถึงครั้งนี้นะคะโค้ชเชเองอยู่เมืองไทยมานานมีชื่อภาษาไทยด้วยนะคะโค้ชเชมีชื่อภาษาไทยว่าชัยศักดิ์นะคะก็ถ้าเกิดใครไม่ถนัดเรียกโค้ชเชก็อาจจะเรียกชัยศักดิ์ได้นะคะ